พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
เกมการแก้ปัญหา การเล่นเกมเป็นการฝึกการแก้ปัญหาอีกวิธีการหนึ่ง ที่ใช้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบตามเงื่อนไขของเกม ตัวอย่างเกมที่ฝึกการแก้ปัญหาอย่างง่าย เช่น เกมบันไดงู เกมเททริส เกม โอ เอ็กซ์ เกมเศรษฐี เกมบันไดงู เกมบันไดงู เป็นเกมกระดานชนิดหนึ่ง ลักษณะของตารางจะแบ่งเป็นช่องๆ มีตัวเลขกำกับ มีงูและบันไดพาดไปมา ลักษณะของกระดานอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบเกม อุปกรณ์การเล่น หนึ่ง แผ่นตารางเกมบันไดงู สอง ลูกเต๋า สาม ตัวเดิน วิธีการเล่น หนึ่ง ตกลงกันระหว่างผู้เล่นว่าใครจะเริ่มเล่นก่อน สอง ผู้เล่นคนแรกทอดลูกเต๋า ถ้าออกแต้มใดให้เดินไปยังหมายเลขนั้น สาม สลับกันเล่นกับผู้เล่นคนต่อไป สี่ ถ้าเดินไปหยุดที่ช่องบันไดพอดี จะได้เดินขึ้นบันไดไปข้างบน ห้า ถ้าเดินไปหยุดช่องที่มีงู ต้องลงจากปากงูไปยังหางงู หก การเดินครั้งต่อไปให้นับจำนวนช่อง เดินตามแต้มของลูกเต๋าที่ทอดได้ เจ็ด ผู้เล่นคนใดถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะ ถ้าพิจารณาการเดินของเกมบันไดงูจะพบว่า การเดินจะต้องพิจารณาตามเงื่อนไขที่เกมกำหนด สามารถเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้ เริ่มต้น ทอดลูกเต๋าแล้วเดินไปยังหมายเลขนั้น ตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเดินไปพบบันไดจริง ขึ้นไปขั้นบนสุดของบันได ถ้าไม่จริง ให้ตรวจสอบเงื่อนไขถัดไป ถ้าเดินไปพบปากงูจริง ให้ลงจากปากงูไปยังหางงู ถ้าไม่จริง ให้ทอดลูกเต๋าแล้วนับจำนวนช่องเดินเพิ่ม ตามแต้มที่ได้ ถึงเส้นชัยจริง จบ ถ้าไม่จริงให้วนซ้ำ กลับไปตรวจสอบเงื่อนไขแรก เกมบันไดงูแต่ละเกมนั้น การเล่นอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบเกม เกมบางเกมอาจมีเงื่อนไขอื่นๆ เขียนไว้ในช่องที่กำหนดด้วย และบางเกมอาจใช้รูปหรือเงื่อนไขอื่นแทนงูและบันไดได้เช่นกัน เกมเททริส เกมเททริส เป็นเกมที่มีรูปสี่เหลี่ยมจำนวนสี่ชิ้น ประกอบกันเป็นรูปร่างต่างๆ และมีการสร้างเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผู้เล่นจะต้องบังคับให้ตัวต่อที่ตกลงมาประกอบกันเป็นพื้นที่เต็ม และตัวต่อแต่ละตัวสามารถหมุนไปในตำแหน่งที่ต้องการได้ เกมโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้นจะสุ่มชิ้นส่วนตัวต่อออกมา แล้วตกมาจากด้านบน ผู้เล่นสามารถใช้คีย์บอร์ดควบคุมการเคลื่อนที่ให้ลงมาเร็วๆ หรือหมุนเป็นรูปร่างต่างๆได้ หากสร้างพื้นที่ปิดในแนวนอนได้มากจะเป็นผู้ชนะ เกม โอ เอ็กซ์ เกม โอ เอ็กซ์ เป็นเกมที่เล่นสองคน ออกแบบเป็นช่องตารางกว้าง สามช่อง ยาว สามช่อง แล้วให้ผู้เล่นผลัดกันเขียนเครื่องหมาย โอ หรือ X ลงในตาราง โดยมีวิธีการเล่นดังนี้ หนึ่ง ผู้เล่นคนแรกเขียนเครื่องหมาย โอ หรือ X ลงในตาราง สอง ผู้เล่นคนต่อไปเขียนเครื่องหมายตรงกันข้ามลงในตาราง สาม ผู้เล่นผลัดกันทำเครื่องหมายของตนเองต่อไป สี่ เครื่องหมายใดต่อเรียงกันเป็นแนวเส้นตรง หรือแนวทแยงได้จะเป็นผู้ชนะ ตัวอย่างการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ รอบที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง คนที่สอง รอบที่สอง คนที่หนึ่ง คนที่สอง รอบที่สาม คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งชนะ การเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นี้เป็นเกมที่ต้องเล่นสองคน โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องคิดเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเขียนเป็นเส้นตรงได้ ซึ่งเป็นเกมที่ใช้การคิดและการคาดการณ์ผลที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี